ทักทายสบายดีครับผม อากาศเย็นๆ ครับ เหมือนเดิมวันนี้ ตอนเช้าๆ ครับผม ออกมาดูเบ็ดครับ ดูเบ็ด 20 คันครับผม เหยื่อปลาหมอปลาเข็งของเฮานะครับเนาะ มาใส่ไว้มื้อวานค่ำๆ ใส่กับฟ้าวๆ ครับผม ก็บ่รู้ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้มาดูนะครับเนาะ ไปดูนำกันครับ หลังแรกเขา เหยื่อหาย เหยื่อหายบ่ เหยื่อหายครับผม หลังแรกเหยื่อหาย โอ้ อากาศเย็นครับผม ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ หลังที่สองเขา โอ้ เหยื่อหายคือกันครับผม หลังที่สองก็ได้ เหยื่อหาย เหยื่อหาย โอ้ บ่ได้มาดูครับ ยามคืน อากาศเย็นๆ ครับผมมื้อนี้ ดูแลสุขภาพด้วยครับ สองหลังผ่านไป หลังสามครับผม ตุยครับ ตุย ปลากดครับผม ปลากด โอ้ ปลากดครับผม ตุยครับ ตุย ตุยครับผม โอ้ ปลากดใหญ่อยู่ครับ ตัวงาม ตัวงามครับผม นั่น ปลากดครับผม เก็บครับผม ไปครับผม เลาะริมคลองครับมื้อนี้ พาท่านผู้ชมออกมาดูเบ็ดเนาะครับเนาะ 20 คัน 20 หลัง โอ้ เป็นจั่งใดจะหมานจักโตจักแต้ม ลุ้นไปนำกันครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อตุยครับผม เหยื่อตุยกะปลาบ่กินเด้อครับผม เหยื่อตุยครับผมนี่ ปลาเข็งหน่อยเฮา ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำอะ บ่ค่อยทนนะครับ ปลาหมอ ไปหลังต่อไปครับผม หลังก็คือเป็นมุดมุดน้ำแน่อยู่ มุดมุดน้ำแน่อยู่ครับ หลังนี้ โอ้ย คือหัวจุ่มน้ำคักแท้ นึกว่าปลาตุยหนักลงไปนะครับ ไปครับผม หลังต่อไป ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ บรรยากาศริมคลองครับ โอ้ อันนี้ก็ปลาตุยมั้งครับ ปลาตุยครับผม เหยื่อบ่ดิ้นกะบ่เข้าเด้อครับ ปลากดปลาค่อนะครับ ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ ครับผม โอ้ หลังนี่คือเป็นจักเสีย เบ็ดดีดขึ้นมาเหนือน้ำเลยครับผม ปลาตุยอีก ริมคลองครับผม คลองวังจิกครับผม น้ำบ่ขาดครับ หน้าแล้งกับน้ำไหลอยู่ครับ คลองนี้มันลึกนะครับผม ไปครับผม ลงหลังแรกคืออยู่ครับ หลังที่สามกระโดดเลยนะครับ นี่เอามาเกือบสองสี่ 10 กว่าหลังแล้วครับผม ยังเพิ่งได้ตัวเดียวนะครับ ส่วนมากปลาหมอเขาจะตุยนะครับผม เลยบ่ถืกนะครับ โอ้ นี่ยังเงียบๆอยู่ครับผม ปลาตุยเบิดครับ ฝั่งพุ้นกะ เขามาตกปลาเรื่อยนะครับ ตกปลาหน้าดินครับผม เบ็ดฝรั่งเนาะครับเนาะ มาทุกมื้อครับ ปลาใหญ่ขึ้นหลายครับแถวนี้ แต่ว่ากะบ่ทันเห็นผู้ใดว่าได้ปลาใหญ่นะครับ ปีนี้ น้ำลึกครับผม น้ำลึก ไปครับผม ลุ้นเบ็ดนำกันไปเรื่อยครับผม บรรยากาศริมคลองครับผม ดูเบ็ดด้วยกันครับ โอ้ย อันนี้ก็ปลาตุย บ่ได้มาดูครับเมื่อคืนนี่ ดูก็สิเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนหยังก็พอได้ลุ้นยามเช้าเนี่ยอยู่ดอกครับ ตามคืนบ่ได้มาครับผม พอกระเทิน ปลาตุยครับผม พาชมบรรยากาศริมคลองครับผม น้ำใสไหลเย็น แต่ไม่เห็นตัวปลาครับผม <laughs> น้ำลึกครับ น้ำลึกแถวนี้ ไปลุ้นนำกันไปเรื่อยครับผม ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออยู่สามหลัง เพิ่งได้ตัวเดียวครับตอนนี้ ปลากดเฮา ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอกครับ คุ้มอยู่ เห็นว่าก็ได้ ตัวเดียวก็ได้ ปลาตุยเบิดนะครับ คันปลาบ่ตุยนี่มีลุ้นเลยครับยามเช้า ปลาเปลี่ยนน้ำนะครับ ขังไว้แต่ดนนะครับ ปลาหมอเฮา เปลี่ยนน้ำแล้วก็ตุยไวนะครับ มาเจอน้ำธรรมชาติ เจอน้ำเย็น น้ำคลอง ไปครับผม อีกสองหลัง อึ๊บอึ๊บ อากาศเย็นๆครับผม ทางสระแก้วมื้อนี้ลมครับ เริ่มลมมาเรื่อยนะครับ แฮงเรื่อย เมื่อวานบ่มีลมครับผม สระแก้ว มื้อก่อนนี่ลมแฮง หลังนี้ก็ปลาตุยครับผม อยู่ข้างล่าง เอาหลังสุดท้ายครับบัดนี้ พี่ พี่ อันนี้ก็ปลาตุยครับ โอ้ย พี่น้อง หลังสุดท้ายครับผมนี่ เอาขอเก็บเบ็ดก่อนครับ ตอนนี้ก็ดูเบ็ดเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อย โอ้ย หนาว หนาวหู หนาวหน้าครับผม ลมวีวีครับ นี่ครับ บรรยากาศริมคลองนะครับเนาะ สรุปแล้วนี่ครับ ปลากดตัวหนึ่งครับผม เนี่ย เห็นบักแข้งอยู่ข้างคลองเมื่อกี้นี่ บักเขือพวงเฮานะครับ บักแข้งเก็บมานำ เทื่อได้ไปอ่อมนะครับเนาะ พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผม มีความหมานคือเก่า แต้มเดียวก็ถือว่าหมานเนาะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลเด้อครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผ่านไปผ่านมาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวคลิปการหาอยากหากินของหนุ่มอุบลก็กดติ๊งต้องไว้นะครับ ติ๊งต้องไว้นะครับผม กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแนะนำชี้แจงกันได้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ก็ดูคลิปจนจบนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม เอา เดี๋ยวล่ำลาไว้แค่นี้ครับผม ข้างคลองนะครับเนาะ ก็จะได้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนครับผม ที่ดูคลิปของหนุ่มอุบลนะครับ คนชอบหากิน ได้ไม่ได้ก็ไปเหมือนเดิม สวัสดีครับผม